มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกัน มันก็จะเป็นรูปโคนแบบนี้ นี่เป็นโคนเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ต้องเปิดตัวยาสีฟัน เอ๊ะไม่ใช่ครับ นี่เป็นซอสช็อกโกแลตนะ อุ้ย คน มีสติกเกอร์ด้วยครับ ดูครับ มีสติกเกอร์ ก็มีแบบ เป็นเหมือนสติกเกอร์รูป โลกสัตว์น้ำแบบเป็นรูปสัตว์น้ำมีปลา มีปลาหมึก มีกุ้งอะไรประมาณนี้ครับ มาเรามากินอันสุดท้ายกันเลยดีกว่า คาปูริโก ใจแอน นี่ครับ สวัสดีทุกคน วันนี้ครับเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์กินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมนะครับจะมากิน ขนมนะครับ นี่มันเป็นขนมแบบรูปโคนต่างๆนะ ผมก็มีอยู่3อันนี่ ทั้งหมดนี้ครับซื้อมาจาก CJ Supermarket นะ ผมหามาได้3อันเนี่ย เป็นพวกนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกัน เริ่มจากอันแรกครับ อันนี้ก่อนเลย คิตตี้บอลครับ อันนี้เราเคยกินแล้วครับ อันนี้เป็นขนมยุค 90 นะ ใครเคยกินกันบ้างนี่ เดี๋ยวเรามากินกัน อุ้ยเขาบอกว่ามันเป็นจัมโบ้เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย บอกว่าจัมโบ้ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะ โอ้ นี่ เป็นซองนี้ โอเค แล้วก็จะมีช็อกโกแลต นี่ช็อกโกแลต ใช่ แบบจัมโบ้ด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกัน มันก็จะเป็นรูปโคนแบบนี้ นี่เป็นโคนเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ต้องเปิดตัวยาสีฟัน เอ๊ะไม่ใช่ครับ นี่เป็นซอสช็อกโกแลตนะ เป็นช็อกโกแลตกับวานิลา นี่เอาตรงหัวตรงเนี้ย เอ๊ะ นี่ ตรงหัวนี้ เอามาเจาะตรงนี้ เดี๋ยวขอเวลาเจาะ โอเคได้แล้ว แล้วก็บีบครับ บีบช็อกโกแลตครับ นี่ไง โอเคพอละ อุ้ยเลอะ หวาน นี่ครับ ว้าว อันนี้ครับไอตัวเนี้ยหวานมาก หวานแบบเหมือนใส่น้ำตาลอะ น้ำตาล12 กรัมนะทุกคน กินเสร็จก็อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับมา กินต่ออร่อยมาก แล้วก็บีบช็อกโกแลตไป ชื้อเยอะไปไหมเนี่ย ก่อน มาเดี๋ยวเรามากินอันต่อไปกันนะทุกคนนะ อันนี้ครับ เป็นก็มันจะคล้ายๆกับอันนี้ครับ แต่ว่าครับอันนี้ครับเป็น มินิคิตตี้โคนนะ นี่ครับมันก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ คล้ายๆกับอันนี้เลยอะแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องบีบใช่ไหมไม่ใช่ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกัน ไปทุกคน เฮ้ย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 อะไรอ่ะ โอเค นะอุ้ย คน มีสติกเกอร์ด้วยครับ ดูครับมีสติกเกอร์ ก็มีแบบ เป็นเหมือนสติกเกอร์รูป โลกสัตว์น้ำแบบเป็นรูปสัตว์น้ำมีปลา มีปลาหมึก มีกุ้งอะไรประมาณนี้ครับ มีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยมีอะไรอีกบ้าง อ๋อนี่ โคนอ๋อ อันเดียวเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มีสามอันเองเหรอ มากินกัน เดี๋ยวเรามาแกะกันนะมี3อันนะนี่ โชว์ดิ นี่3อันเน้นๆจุก โคนเหมือน เนี่ย เหมือนคิตตี้บอยเลยเนี่ยอันเนี้ย มา ช็อกโกแลตก็ให้ น้อยไปหน่อยนะน่าจะให้แบบประมาณเนี้ยให้พอดีพอดีหน่อย อุ้ย ปากเลย โอเค ก็อร่อยดีครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ มา เรามากินอันสุดท้ายกันเลยดีกว่า คาปูริโกะไจแอนท์ ไจแอนท์ ไจแอนท์
ไจแอนท์
นี่ครับ เล่นใหญ่ทำไม <laughs> นี่ อุ๊ย นี่ครับ เป็นคาปูริโกะไจแอนท์ ที่จริงมันมีเล็กกว่านี้นะ แต่ผมหามาได้นี่ ไจแอนท์เนี่ย ใหญ่เท่าหน้า ว้าว อุ้ย ที่จริงเนี่ย ช็อกโกแลตเขาให้เยอะกว่านี้ครับ แต่ผมเหมือนจะทำพังไปหน่อยนะ แต่ช็อกโกแลตเขาให้เยอะมากนะ นี่ ก็ถือว่าเยอะนะ แล้วดูความใหญ่ ใหญ่เท่าหน้าเลย มา อันนี้อร่อยครับ ผมแบบกินประจำอ่ะเนี่ย อร่อยครับ อื้อหือ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย